ส่งปปชแน่นอน ส่งปปชท่านไม่ต้องกลัวนะครับในคดีท่านเพิ่มพูนถ้าพบเป็นความผิดก็ต้องโดนอยู่ดีนะครับ สำนวนเนี่ยมันเกี่ยวพันกันหมด นะครับการตรวจสอบไม่ยาก นะครับจะไปเว้นตรงไหนเนี่ยไม่ได้เลยผมตรวจมาเนี่ยละเอียดหมด ลงเป็นวันๆเลยนะครับ
มีการสอบในเรื่องของการรับผลประโยชน์เพื่อเปลี่ยนแปลงสำนวนไหมครับ
ไม่มีครับ
คณะกรรมการชุดนี้ไม่
ในชั้นต้นยังไม่มีครับ
ได้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินไหมครับ
คณะกรรมการไม่มีอำนาจตรวจสอบเส้นทางการเงินนะผมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
ครับและนี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ของท่านพลตำรวจโทจารุวัฒน์
ครับ ในส่วนของคดีอาญานะครับ 157 ที่ดำเนินการ
ไวยชยะนะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีการ 157 ที่เสนอให้ดำเนินการ
ในฐานะประธานการสอบสวนข้อเท็จจริงฝั่งของตำรวจซึ่งประกอบทุกอย่างก็
อะไรนะ
คดี
เป็นไปตาม
การดำเนินคดีอาญาครับกับพนักงาน 157ที่ท่านบอก
157 ละเว้นกับทุกคนหรือเปล่าคะ
ก็ต้องแยกไปว่าถ้าคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็โดน157ถ้าคุณไม่ได้ละเว้นจากผิดคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็โดนวินัย
ครับ157นี่มีกี่นายพอระบุได้ไหมครับ
เดี๋ยวคงระบุได้เดี๋ยวผมจะเอามาให้ทีหลัง
ครับ
แต่มันมีแน่นอน
ค่ะ
ครับผม
นี่
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะลูกเพจทุกคนตอนนี้นะคะอีจันก็อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยมาติดตามคดี ในบอสอยู่วิทยานะคะหรือบอสกระทิงแดงนั่นเองซึ่งในวันนี้เนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนำโดยพลตำรวจเอกสัตวัฒน์ หิรัญบูรณะนะคะที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็พลตำรวจโทจารุวัฒน์ไวยสยะนะคะผู้ช่วยผบ.ตร.เนี่ยก็ได้มาชี้แจงอย่างละเอียดเลยในคดีของบอสอยู่วิทยานะคะ ได้มีการชี้แจงตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนตั้งแต่เกิดเหตุเลยตั้งแต่วันที่3กันยายนพ.ศ. 2555 ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่เวลา 5:30 นเนี่ย ไล่ทำลายมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง เข้าในส่วนของชั้นพิจารณาของพนักงานอัยการนะคะก็ได้ไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังถ้าสมมติว่าใครดูไลฟ์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไปจนถึงการมอบอำนาจหน้าที่ของความรับผิดชอบตามสายงานว่ามอบหน้าที่ให้กับทางสน.ไหน มอบหน้าที่ให้กับทางพนักงานอัยการนะคะจนกระทั่งพบว่ามีเจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบพนักงานสอบสวน ชุดเก่าเนี่ยมีการทำหน้าที่บกพร่องนะคะมีข้อบกพร่องซึ่งตรงนี้เนี่ย ตรวจสอบพบว่าชุดเก่าเนี่ย11 นายนะคะที่ทำหน้าที่บกพร่องก็จะได้มีการตรวจสอบใหม่ นี่นะคะในส่วนของตรงนี้ ข้อบกพร่องของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสอบสวน ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะคะเนี่ยค่ะก็คือไม่ดำเนินการตรวจสอบปัสสาวะในวันนั้นซึ่งวันที่เกิดเหตุเนี่ย ก็จะมี ในส่วนของตรงนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนไม่ได้ตรวจปัสสาวะเลยนะคะ ไม่ได้ตรวจสอบปัสสาวะตั้งแต่จับกุมได้ นะคะ
พูดให้เบื้องต้นไหมโอเค ต่อ
ต่อเลย
โอเคนะครับผมซึ่งข้อบกพร่องเนาะที่ทาง รอง ผู้ช่วยผบ.ตร.เนี่ยนะครับได้เปิดเผย แล้วก็ทำการแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็บอกว่าพบข้อบกพร่องหลายอย่างนะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจปัสสาวะตั้งแต่วันเกิดเหตุของนายบอสนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วของรถเนาะที่มาตรวจสอบภายหลังก็พบว่า มีความเร็ว ประมาณเกินนะครับผมเกินนี่คือแน่นอนนะฮะ เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นความเร็วประมาณ177นะครับซึ่งข้อมูลนี้เป็นการ ให้มาโดย พิสูจน์หลักฐานส่วนกลางนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นนักฟิสิกส์เองหรือว่านัก ตรวจความเร็วผู้เชี่ยวชาญส่วนกลางนะครับซึ่งต้องย้อนกลับไปก่อนว่าผู้เชี่ยวชาญก่อนหน้านี้ตั้งแต่มีคดีเนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญของฝั่งนายบอสเอามาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น แพทย์ที่ตรวจ สารเสพติดนะครับที่เริ่มแรกเนี่ยบอกว่ามาจากสาร การแปรปรวนหรือว่าเกิดจากการกินยาต่างๆนะครับนั่นคือเป็นคำให้การของ แพทย์ฝั่งของ นายบอสนะครับซึ่งทาง พนักงานสอบสวนหรือว่าพนักงานอัยการเนี่ยมีข้อบกพร่องณส่วนนี้ก็คือว่าไม่ทำการตรวจสอบ สอบปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญส่วนกลางนะครับแต่ว่าฟังคำให้การจาก แพทย์ของนายบอสอย่างเดียวนะฮะ โอเคคดีนี้ตอนนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับเนื่องจากว่า พบการ ทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยบกพร่องหลายคนนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทาง ผู้ช่วยผบ.ตร.เนี่ยนะครับก็ได้ตั้ง ลิสต์รายชื่อนะครับ คณะทำงานของชั้นตำรวจเนี่ยเสนอชื่อต่อผบ.ตร.แล้วก็อาจจะมีการรื้อคดีในเร็วๆนี้นะครับซึ่งการรื้อคดีในครั้งนี้ก็จะเป็นการรื้อคดีในข้อหา เมาแล้วขับหรือว่า ทำการขับรถโดยประมาทนะครับเบื้องต้นซึ่งทางผู้ช่วยก็บอกว่าให้เวลาประมาณ8วัน8วันเดี๋ยวมีความคืบหน้าแจ้งสื่อมวลชนให้ทราบนะครับผม
โอเค อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของคดีนายบอสอยู่วิทยานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีหลักฐานครบหมดแล้ว พร้อมส่งให้อัยการสูงสุดสอบสวนใหม่ หลายๆคนเนี่ยมีความกังวลว่า ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ต่างประเทศจะกลับมาดำเนินการได้หรือเปล่าทางตำรวจเองก็บอกว่าแม้อายุความตอนนี้เนี่ยหมดไปแล้วถ้าหากอัยการสูงสุดเนี่ยเห็นพิจารณาแล้วเห็นว่าให้มีการสอบสวนใหม่ได้ก็สามารถแจ้งความใหม่ได้เลยนะคะหลักๆข้อหาหลักๆที่ในบอสเนี่ยจะถูกแจ้งที่ชัดเจนเนี่ยก็คือมีข้อหาของเรื่องยาเสพติดแล้วก็ขับรถประมาทนะคะอันนี้ก็เป็น2ข้อหาหลักค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวต่อไปจะมีการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่ที่บางรายนะครับไม่ว่าซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางผู้ช่วยผู้ผบ.ตร.เนี่ยนะครับก็เปิดเผยว่าอาจจะมีถึงขั้นผู้กำกับแล้วก็รองผบ.ตร.ด้วย
อือฮึ ใช่
เนื่องจากว่าให้ความไม่กระจ่างแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลยังไม่ครบถ้วนณขณะนั้นนะครับส่วนกรณีของพลตำรวจเพิ่มพูนเนี่ยคือเบื้องต้นยังไม่พบการกระทำความผิดใดๆนะฮะผมซึ่งเนื่องจากคือข้อมูลเนี่ยมันเยอะมากนะครับถ้าจะสรุปต้อง
อือฮึ
list เป็นข้อข้อข้อ
ใช่เพ
คงจะใช้เวลานานนิดนึงนะฮะ
ราะว่าวันนี้ข้อมูลเยอะมากโอเคอันนี้ก็คือความคืบหน้าของคดีในบอสอยู่วิทยานะคะเดี๋ยว
โอเค
ถ้าสมมติว่ามีความคืบหน้าต่ออีกก็สามารถติดตามได้ทางเพจอีจันนะคะขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ